ครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเจ้าจูเนียร์ ลูกวัวที่ ออกจากกระบวนการ IVF ครับ จากสยามเวชเทศนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว ก็ตอนนี้ 2 เดือนกว่าก็หมอก็มาทำเข่าให้แล้ว ก็เลยตรงหัวตรงเข่าตรงนั้นก็เลยฉีดสเปรย์ ฆ่าเชื้อไป ก็ดูพัฒนาการรู้สึกสะดือจะยังไม่หายดีเลยครับตอนนี้ น่าจะต้องให้หมอมาดูอีกรอบนะครับตอนนี้ นี่ลูกทูมาดอ 933 ก็สูงอยู่ครับ สีได้พ่ออยู่ แต่กล้ามเนื้อยังไม่ออกเท่าไหร่ แต่นี้ ตื่นขึ้นมาก็กินนมไปแล้ว แม่ก็เริ่ม สูบ มาหน่อยหนึ่งเพราะว่าตัวนี้กินนมแบบ กินทั้งวันครับถ้าวันไหนปล่อยแปลงก็ โชคดีของแม่ไป เพราะว่าถ้าปล่อยแปลงเขามัวแต่วิ่งเล่นกับอีกตัวหนึ่ง แม่ก็เล็มหญ้าไปแล้วก็มากินนมอีกทีก็ตอนค่ำๆแม่ก็ สบายหน่อยช่วงกลางวัน ถ้าขังคอกตลอดเนี่ยเขาจะกินทั้งวันเลยเพราะว่าผมไม่ได้แยกคอก เห็นบางฟาร์มเขาก็แยกให้กินช่วงเช้า ช่วงกลางวันเขาก็ กั้นไม่ให้ลูกมากินนม ปล่อยอีกทีก็ให้มากินตอนเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเป็นคอกแบบบ้านๆก็ เลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆ ก็อาศัยว่าเดี๋ยวปล่อยแปลงให้มันเดินเล่นเฉยๆครับในแปลงก็ไม่ได้มีหญ้าอะไรมากมาย ให้มันเดินเล่นออกกำลังกาย จะได้ไม่เป็นไข้นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปดูสักหน่อย มองหน้าแล้วครับ หลังก็ค่อนข้างตรงอยู่ครับตะหนอกก็ใช้ได้อยู่ครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวสักพัก ปล่อยแปลงให้มันเดินเล่นหน่อยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ค่อนข้าง ดื้อไม่ค่อยให้ลูกกินนมเท่าไหร่ ลูกต้องใช้กำลัง ค่อนข้างเยอะหน่อยถึงจะได้กิน หนีละ แม่หนีละ พอดีลูกมันก็กลัวผมเมื่อเช้าผมเพิ่งจับ ปักคุงไหม <laughs> มันค่อนข้างจะกลัวผมหน่อย ตอนนี้ก็ แม่นี่ก็ ให้หมอมาใส่ซีด้าแล้ว เดี๋ยวครบ 8 วันให้หมอมาดึงออก แล้วก็จะทำตามกระบวนการของแก ต่อไป ซีด้าอยู่ตรงเพศนะฮะยังเป็นซีด้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดึงออกแล้ว หลังจากดึงออกเห็นหมอจะฉีดฮอร์โมน หลังจากดึงออกมาสัก24 ชั่วโมงก็สามารถผสมได้แล้ว เดี๋ยวรอบนี้ว่าจะ ไม่ได้ไปทำ IVF กับหมอกล้องนะแต่ว่า เดี๋ยวจะลอง ใส่ซีด้าแล้วก็ รอบนี้จะใส่เป็นบีมาเตอร์ จะลองเป็นบีมาเตอร์ดูครับ จะหาตัวดีๆมาใส่หน่อย ดูว่าแม่ลักษณะเนี้ยใส่บีฟนั้นจะออกมาแบบไหน อยากรู้ครับ ก็สนุกดีนะครับ <laughs> ลุ้นตลอดครับ บางตัวที่ผสมบีฟไปแล้วก็ประมาณกุมภาคลอด ก็ลุ้นอยู่ครับ นี่ลุ้นให้มันติดก็ได้ตัวเมีย โอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆครับ